そうさ神のまにまに仰せのままに誰だって地球を愛してる。
โอเคทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมทุกคนนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวชิโร่กันนะครับผมนะ เป็นตัวละครจากเรื่องเฟรดนะครับผมทุกคน นี่ครับผม ครับผม ตอนนี้อัพไปประมาณ3ขั้นนะครับผมทุกคนดูซิว่า skill มันจะเปลี่ยนไหมนะ ตัวนี้ damage น่าจะแรงนะครับผมแต่ราคาดูเหมือนว่าน่ามันจะแพงไปหน่อยนะครับผมทุกคน ก็ต้องเพิ่มนะครับแป๊บนึงนะ เพิ่มนะครับผม2ตัวเอ้ย1ตัวนะครับผม ระยะก็ประมาณนี้นะครับผม อัพไปแล้ว3ขั้นนะครับผมอุ้ย นะ โอ้โห เหมือนจะเสกดาบใหญ่เข้ามานะครับผมเหมือนจะเสกดาบใหญ่เข้ามาเลยนะครับผม แล้วก็พุ่งเข้าไปฟันนะครับผมทุกคน โหแรงอยู่นะครับผมอัพไปประมาณตอนนี้ damage อยู่ที่ 497,207 นะครับผมทุกคนนะ <coughs> ระยะวงก็ประมาณ40นะครับผม42นะครับ ระยะการตีก็5วินะครับผมทุกคนอัพไปอีกทีก็จะเป็น บวกไปอีกก็607,700เฮ้ย7,757นะครับผมวงเท่าเดิมระยะการตีก็เท่าเดิมนะครับผม อัพ damage รัวๆเลยครับผมทุกคนนะ นี่เลยนะ ซอนเลสนะอัพไป300,000นะครับผมประมาณตอนนี้ตีไปประมาณ907,000เอ้ย900,000เท่าไหร่ 976,600เอ้ย 976,257นะครับผมทุกคนนะก็จะเป็น วงโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ถ้าได้ buff วงมานี่ดีมากเลยนะครับผมทุกคน ก็จะมีปุ่มกดด้วยนะครับผมทุกคน ขอเวลาเพิ่มเลือดมอนก่อน โคตรเยอะเลย เลือดมอน โอ้ โห เลือดมอนมันต้องเยอะๆหน่อยนะครับผมทุกคน น่านี่นะครับผมชิโร่ก็จะเป็น skill แบบนี้นะครับผมทุกคน โอ้โคตรเท่ นะ เท่มากเลยครับผมเท่มาก อุ้ยเค นะครับผม โอ้ โห แรงอยู่เหมือนกันนะครับผมทุกคน ขอแคปก่อนแคป ได้ไหมอ่ะ แคป ต่อไปก็ skill กดของ ชิโร่นะครับผมทุกคนนะเป็น เซเวอร์เอ้ย Sword Block นะครับผมอาจจะเป็น skill ป้องกันนะครับผมเป็น skill ป้องกันนะครับ ก็เป็นป้องกันทั่ว map นะครับผมทุกคนแต่จะกดซ้ำไม่ได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะเรียกเซเบอร์ออกมานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเซเบอร์ก็จะแบบมายืนอยู่ตรงนี้ตรงหน้าป้อมเราไม่ให้มอนเข้านะครับผมแล้วส่วนมอนก็จะยืนอยู่นิ่งๆเลยนะครับผม เป็นตัวที่ดีไหมสำหรับพี่ว่าน่าจะดีสำหรับ ท้ายๆนะครับผมทุกคนนะเป็นตัวยื้อที่ดีอยู่พอสมควรนะครับผมทุกคนก็ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ
Anda di Solo.